สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นำ Limited Edition ตัวน้อง Nolita 19 มาฝากกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ใบนี้เนี่ยที่คุณเห็นลวดลายด้านหน้าเขาไม่ได้ทำออกมาบ่อยนะคะ มันเป็นในช่วงเทศกาลพิเศษเท่านั้น คอลเลกชันลวดลายแบบนี้ถึงจะออกมาตัว Material ตัวจับซิป ตัวโลโก้ จะเป็นสีสแตนเลสนะคะ ส่วนลวดลายหรือว่าลายสีที่เราเห็นเนี่ยสีลายนี้นี่เป็นลายสีใหม่นะคะ ปกติเราจะเห็นลายสีเข้ม ลายสีอ่อน แต่ตัวนี้เป็นลายสี หรือเราจะเรียกกันว่าลายสีขาวนั่นเอง ตัวกระเป๋าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดนิ้วครึ่ง สายเป็นสายคล้องมือ แต่ถ้าคุณอยากใช้งานเข้าในลักษณะของ cross body พี่เคยบอกแล้ว แล้วก็รีวิวให้ดูแล้วว่า คุณนำสายโซ่ สายสะพาย สายหนังเนี่ยมาคล้อง เขาก็จะเป็น cross body เก๋ๆใบหนึ่งให้กับคุณได้นะคะ ตัวกระเป๋าใบนี้ material ของ วัสดุเป็นแคนวาส เพราะฉะนั้นน้ำหนักเบาค่ะ สามารถใส่สายเพิ่มเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ